ผู้ชายคนนี้บางคนบอกว่าเขาคือคนบ้า บางคนบอกว่าเขาคือด็อกเตอร์ แต่เขาบอกตัวเองว่าเขาคืออัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ เราจะไปติดตามเรื่องราวชายที่มีความคิดต่างจากคนอื่น ชายที่มีดีกรีวุฒิการศึกษาไทยเยอรมัน สิ่งที่เขาประดิษฐ์ สิ่งที่เขาเล่น มันมาจากความคิดของเขาเอง เขาค้นหาความสุขที่ได้ใช้ชีวิตกับสิ่งที่ตัวเองสร้าง ถ้าคิดเป็นมูลค่าต่อชิ้นงาน ถ้าต้องซื้อมาจะมีมูลค่านับแสนบาท สิ่งที่เขาสร้างวันนี้ เขาทำความสุขให้กับตัวเอง และแบ่งปันความสุขนี้ให้กับผู้สนใจที่จะเข้าใจและเรียนรู้ นี่คือด็อกเตอร์เปม ผู้คิดค้นและทำลายคำว่าไม่ได้ให้เป็นคำว่าได้เสมอ ถ้าเราลงมือทำทุกเช้าครับผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาก็จะออกมาประดิษฐ์ประดอยของเล่นของตัวเองครับ ของเล่นทุกชิ้นที่เขาประดิษฐ์เองสร้างเอง โดยที่ใช้เงินทุนของตัวเองครับ แล้วเขาเป็นนักประดิษฐ์อย่างนี้เนี่ยเขาทำเพื่ออะไร เพื่อที่จะลดต้นทุนในสิ่งที่ตัวเองอยากได้ และสิ่งที่เขาทำณวันนี้นั่นใครเป็นคนสอนเข้ามา เราจะไปติดตามเรื่องราวของผู้ชายที่ชื่อว่าเปมบำรุง ที่ผู้คนแถวนี้เรียกเขาว่าด็อกเตอร์เปมครับ
เขาเรียนมาทางอุตสาหกรรม หลักสูตรของไทยเยอรมันนี่สามารถให้เราเฮ็ดได้ ในหลักสูตรนะครับให้เฮ็ดได้ คนที่จบไทยเยอรมันเฮ็ดได้ทุกคนครับ เพราะว่าความรู้น่ะมันมากพอมันเกินพอ แต่เมื่อเอามาใช้กลายเป็นเฮ็ดของเล่นที่เขาเอิ้นคนบ้า ในสายตาชาวบ้าน แต่ว่าในคลาสของฝรั่งแล้วเขาเรียกว่าเป็นนักสร้างสรรค์ เป็นอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ที่แท้จริงเขามีความเป็นอัลเบิร์ตอยู่ในตัวอยู่ แต่ว่าเราต้องเอาออกมาใช้เรื่องนี้เฮ็ดอยู่สองอาทิตย์ครับเทิงโตเลยเทิงฝาด้านบน ลงทองเฮ็ดจากแม่พิมพ์
มูลค่าถ้าไปซื้อ
ตัวนี้ถ้าซื้อต่างประเทศ ที่ราคาต่ำสุดต่างประเทศนำเข้าอยู่แสนเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นบาท เรือลำนี้ผมเฮ็ดเนี่ยเมื่อสี่ปีที่แล้ว ดังนั้นมันก็จะได้เป็นเรือลำพุ่น แต่ว่ารูปทรงบ่ถูกใจเฮ็ดออกมาแล้วบ่ถูกใจ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ประกอบเรือของเล่นมาเนี่ย หมดไปกี่ลำ หมดไปกี่หมื่น หมดไปกี่แสน
ถ้าคำว่าแสนก็เฉียดเฉียดล้านครับ
อันนี้คือโรงงานเล่นป่ะนี่
แม่นครับ <laughs> บางเทื่อเขาก็เอิ้นโรงนา
<laughs>
ก็คือเรือพระเจ้าแผ่นดินที่เพิ่นมักรูปทรงเดียวกัน
อืม
ชื่อเรือเพิ่นชื่อว่าเรือเวคา
อืม
มีอยู่สองสามลำแล้วมีเรือลำหนึ่งชื่อว่าวชิระเพตา เป็นเรือโอคีดิงกีคือกัน แต่ว่าเป็นสีเหลือง แต่ว่าคนบ่ค่อยเห็นดอกจอดอยู่ในสวนจิตรลดา
อืม อืม
ของรอสิบเพิ่นมีครับ แต่ว่าในชื่อบ่มี แต่เราจะเห็นก็คือท้ายเรือจะเขียนว่า วชิระเพตาเพตาแปลว่าเรือ
อืม
วชิระก็คือชื่อย่อของพระองค์ท่านเป็นชื่อสั้นๆของรอสิบครับ เรือของพระเทพก็มี
อืม
แต่ก็บ่มีคนเคยเห็นเท่าเสียงก็คือในคลิปก็คือเรือเวคา การแข่งในเรือที่โอเคดิงกี้ในรุ่นนั้นพงได้ที่หนึ่ง เฮ็ดให้ความมือห้าที่ว่ามีกษัตริย์ ที่การลงแข่งกีฬาเรือใบ ซึ่งบ่มีเลย ในโลกเนี่ย
อืม
ที่กษัตริย์เฮ็ดเรือ เนี่ยครับคือต้นแบบของผมก็คือพ่อหลวง นี่คือนี่คือเรือที่ของพระองค์ท่านที่เฮ็ดเองเฮาก็เลยทำท่าเฮ็ดเองคือเพิ่นมันกลับแล้วครับ
อืม ทุกสิ่งทุกอย่างครับที่เกิดขึ้นณพื้นที่โรงนาณพื้นที่ โรงนาแบบไทยๆนะไม่ใช่โรงนาแบบฝรั่งครับเขาผลิตเองเขาสร้างเองเขาประกอบเองทุกชิ้นส่วนเขาคิดเองทำเองและก็ใช้เองส่วนคนที่จะมาต่อยอดนั้นเราไม่รู้ว่าใครจะต่อยอดให้กับเขาแต่สิ่งที่เขาทำณวันนี้เขามีความสุขแล้วครับ
การที่เล่นเรือได้ คือจังในหลวงรเก้านะครับมันต้องเฮ็ดเอง
อืม
นั่นคือเป็นเรือเวค่า
อืม
ที่เราเคยเห็นคลิปบ่อยๆนี่ก็คือเป็น
อืม
เป็น master เขาเอิ้น master นี่คือเรือเวค่าเลย ที่เราเบิ่งในคลิปบ่อยๆจริงๆมันคือชื่อเรือว่าเรือโอเคดิงกี้ในตระกูลดิงกี้พระองค์ท่านทรงชอบเป็นเรือรุ่นใหญ่
อืม
ผมก็เอาแนวคิดว่าเราสิต่อเอง แต่กลับกลายว่าเรือที่แบบพระองค์ท่านอะผมก็เพิ่งมาต่อ
อืม
ผมก็ต่อเรือเรือรุ่นอื่นที่มีความทันสมัยกว่า เรือเวค่าเป็นลักษณะรูปแบบเก่า แต่ก็มีความงดงามคันซั่นเพิ่นบ่มักดอก
อืม
นี่แหละครับเฮ็ดบันดาลให้ผมเนี่ยมักเฮ็ดเรือ